องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตส่งเสริมการฝึกอบรมทสม.น้อยรุ่นที่ 6 ประจำปี 2554 เพื่อให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2554 เวลา 10 นาฬิกา นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรม โครงการขยายเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รุ่นที่ 6 ประจำปี 2554 ซึ่งดำเนินการฝึกอบรมในระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กันยายน 2554 ณ โรงเรียนบ้านฉลอง ตำบลฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีผู้ผ่านการอบรมจากโรงเรียนบ้านฉลอง และโรงเรียนวัดลัทธิวนาราม รวมจำนวนทั้งสิ้น 75 คน สำหรับการจัดกิจกรรมฝึกอบรมขยายเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทสม.จังหวัดภูเก็ต และประชาคมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต จะทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกและพัฒนาเยาวชน ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญของสังคม ในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนในอนาคต นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่มารวมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมทสม.น้อย โดยการอบรมดังกล่าวได้มีการจัดขึ้นในทุกพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้เนื่องจากพบว่าปัญหาสำคัญที่สุดของจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้คือปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งผู้ใหญ่จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและเยาวชนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มต้นตั้งแต่การคัดแยกขยะ
ทสม.จังหวัดภูเก็ตนะครับท่านคุณพรพิมลเนี่ย ก็คิดโครงการร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตนำการอบรมทสมน้อยเข้าสู่ ทุกพื้นที่นะครับให้ทั่วจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้เนื่องจากว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดในจังหวัดภูเก็ตเรา ในขณะนี้คือปัญหาสิ่งแวดล้อม นักเรียนจะเห็นนะครับว่า นักท่องเที่ยวมาจังหวัดภูเก็ตปีหนึ่ง6 ล้านกว่าคน <coughs> ทุกคน มาถึงก็มาบริโภคมาใช้ มาสร้างขยะ มาสร้างปัญหาของสิ่งแวดล้อมให้จังหวัดภูเก็ตทั้งสิ้น เพราะงั้น ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทำตัวเป็นตัวอย่างแต่ที่สำคัญนะครับคือเยาวชนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการรักษา ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ให้มีใจรักตั้งแต่เป็นเด็ก นะครับถ้านักเรียนรู้จักการแยกขยะ นะครับรู้ว่าขยะนี้ คือ สิ่งที่มีค่าไม่ใช่เป็นของที่ทิ้ง นะครับ นักเรียนก็จะไม่สร้างขยะ นะครับ อะไรที่เกิดเป็นปัญหาเป็นขยะขึ้นมานักเรียนก็จะแยก ที่บ้านนะครับ แยกขยะตั้งแต่ที่บ้าน แยกเป็นกระดาษ แยกเป็นขวด แยกเป็นพลาสติก แยกเป็นขยะอินทรีย์ เศษอาหาร นะครับ เพราะงั้นวิทยากรทั้งหลายที่มาอบรมให้นักเรียน 2 วันนี้นะครับ นักเรียนคงจะเห็น คุณค่านะครับของการแยกขยะ คุณค่าของการทำปุ๋ยหมัก คุณค่าของสิ่งต่างๆที่ได้จากขยะ เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะงั้นขอให้นักเรียนทุกคนนะครับที่มาเป็นเครือข่ายทสม.ขอให้ปฏิบัติอย่างจริงจัง ประกาศนียบัตรนั้นที่นักเรียนได้รับนะครับ ไม่ได้แสดง อะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้านักเรียนไม่นำไปปฏิบัติ ประกาศนียบัตรก็เหมือนปริญญาที่คนจบปริญญามาเยอะแยะ แต่ไม่สามารถ อยู่ใน โลกแห่งความเป็นจริงได้ เพราะว่าเป็นแค่กระดาษใบเดียว มันขอให้นักเรียนกลับไปถึงบ้านนะครับ ขอให้รู้ นะครับ การ ทำการแยกขยะจริงจังนะครับ
그대 향기는 고소해
고소해
그대 살결은 부드러
부드러워 쩌다가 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 빠졌네.
쩌다가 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 흘렸네.
쩌다가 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 묻었네.
I love you, I need you so. 그대의 냄새와 그대의 빛깔.